ขวัญรับออเดอร์ค่ะ
ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้
ขอสักครู่นะคะ
เกิดนี่ ไม่ ใช่ก้อยปะ
ใช่ค่ะ
ก้อยที่เคยเปิดร้านอาหารที่บ้านนอกอะนะ
อ่าใช่นี่ป๊อปเหรอ
เออใช่
อ้าวไม่เจอกันตั้งนาน เป็นไงบ้างเนี่ย
ไม่รู้
แพลวเสิร์ฟอาหารค่ะ จ้า
เรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวนี้เปิดร้านใหญ่เนาะ
ก็งี้แหละมีทุน
เราจดทะเบียนกับสรรพากรยังเนี่ย
ทะเบียนอะไรอ่ะ
เอ้ามันต้องขึ้นขึ้นทะเบียนเสียภาษีเปิดร้านอาหารไง
บ้าอยู่ที่นู่นไม่เคยมี
เอ้าบ้าดี
อยู่บ้านนอกไม่เคยทำแล้วนี่จะต้องจดอะไรอ่ะเสียทำไมอ่ะจ่ายทำไมอ่ะมันสำคัญด้วยเหรอ
มันจำเป็นถูก มันจำเป็นมากๆนะเพราะว่าร้านเน มันต้องจดแบบมันต้องเสียเสียเสียภาษีให้กับสรรพากรอ่ะคือทำให้ถูกต้องไงมันจะดีกว่าถ้าอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยจริงๆนะ
อือฮึ แล้วทำไมอยู่บ้านนอกไม่เห็นมีแบบนี้เลย
เราบอกด้วยความหวังดี เอ้าก็มันก็ต่างกันไงคือแบบเดี๋ยวนี้คนตำรวจเขาก็หากินเยอะอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อืมอืม
อืม
เราก็มาเปิดนานแล้วไม่เห็นจะมีใครมาแจ้งมาจับเราเลย
เฮ้ยเชื่อเราเลยจะทำให้กิจกิจการมั่นคงด้วยไง
แกคิดมากไปปะเนี่ยอ่ะกินกิน แกคิดมากหรือเปล่า
ไม่หรอกเขาก็ทำกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ เชื่อดิ
ใช่เหรอเสียภาษีเนี่ยนะ
เออ
จำเป็นต้องเสียเปิดร้านค้าขายอาหารเฉย
เอ้ยมันจำเป็น ร้านน่ะไม่เป็นไรหรอกแต่แต่ว่ามันจะโดนระวางโทษนะ
สวัสดีค่ะคุณเจ้าของร้านหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่าดิฉันนะคะเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรค่ะจะมาแจ้งการขึ้นทะเบียนแล้วก็ภาษีค่ะ
เชิญนั่งก่อนค่ะ ภาษีอะไรคะทำไมต้องจ่ายด้วยอ่ะจำเป็นด้วยเหรอคะ
จำเป็นค่ะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่นะคะหรือว่าป้ายขนาดใหญ่นะคะจะต้องไปขึ้นทะเบียนแล้วก็เสียภาษีที่กรมสรรพากรค่ะ
ทำไมเมื่อก่อนเปิดร้านอาหารที่บ้านนอกไม่เห็นต้องมีอะไรอย่างนี้เลยอ่ะไม่จำเป็นต้องแบบเสียภาษีหรือว่าแบบไปองค์กรนู้นองค์กรนี้อะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
คือว่ามันจะเป็นไปตามกฎหมายนะคะดิฉันนะคะจะให้แฟ้มแล้วก็ข้อมูลไว้ให้กับเจ้าของร้านนะคะแล้วก็ถ้าเจ้าของร้านอ่านข้อมูลเสร็จแล้วนะคะก็เดินทางไปที่กรมสรรพากรเพื่อที่จะขึ้นทะเบียนเป็นร้านอาหารค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวดิฉันขอดูก่อนนะคะถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรยังไงเดี๋ยวจะเดินทางไปแล้วก็สอบถามคุณอีกทีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ